อันนี้ เอา เสมาสองสองมาให้ชมนะครับ จมูกโด่ง เสมาสองสองหน้าแก่นะครับ มาให้ชม ว้าวให้ชมจมูกสวยๆครับ มองสวยๆก็เลยไม่ค่อยอยากเปิดครับตอนนี้เลยเก็บไว้ก่อน พอได้ชื่นชมบารมีหลวงปู่ ในรีวิวให้พี่ๆได้ชม จัดฉากสวยๆสักหน่อย ถ่ายรูปยากมากแสงมันสะท้อนขนาดเปิดหลอดไฟใส่ก็ยัง ยากมากๆเลยครับ จับมาใส่มืออย่างนี้ถึงจะเห็นชัด เรียกว่าสองสองหน้าแก่นะครับ พระหลวงปู่ ตามจริงมีแรงๆตอนนี้มีพันต้นๆนะ ตอนนี้ก็หลักร้อยครับ เจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยก็ออกแล้ว แต่ซื้อก็ต้องส่องดูที่จมูกครับถ้าจมูกโด่งก็แพงหน่อยจมูกบี้บี้หน่อยก็ตามสภาพครับ โอเคครับผม